มาครับ เรามาดูน้ำหนักวันที่ หกสิบหก นะครับ น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ ร้อยสามจุดสี่ นะครับ ลงมาอีก ห้า ขีดนะครับ ครึ่งโลนั่นเอง อ่ะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มา อัดวิดีโอออกกำลังกายปั่นจักรยานนะครับ หลังจากที่เราเล่นเวทแล้ววันนี้วันที่หกสิบหกนะครับ ตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วสองทุ่มแล้วครับ ครับนานๆทีนะครับได้อัด ไม่ค่อยได้อัดเนาะเพื่อนๆเนาะ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะรีบกลับไปนะครับ ช่วงนี้ผมก็เน้นเรื่องการนอนนะครับ นะครับ เพราะว่า เราออกเวทเบาๆด้วยนะครับ การนอนสำคัญเลยนะครับ ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรีบบึ่งตรงกลับบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่ให้เกินสี่ทุ่มนะครับ ในการนอนของผมเนาะเดี๋ยวตัดคลิปสักคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนอนเลย นะครับ โอเค ปั่นต่อนะครับ